มาครับวันนี้ผมจะพามารับชม Toyota Corolla Cross นะฮะทั้งหมดก็คือเรียงกันเลยฮะ4คันมี GR Sport ครับมีตัว Hybrid Premium Safety แล้วก็ Hybrid Premium ครับจอดเรียงกันอยู่ตรงนี้นะฮะประมาณ4คันไมล์เริ่มต้นที่หลักหมื่นใครมองหา Cross นะครับไม่ว่าจะเป็น GR Sport หรือ Hybrid Premium หรือเป็น Hybrid Premium Safety วันนี้ผมเอามาให้รับชมผมมาพร้อมกับเรทดอกเบี้ย 1.29% นะฮะใครสนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่อง SUV มือ 2 ครับวันนี้ผมจะพามารับชมครับ Toyota Corolla Cross ที่จอดอยู่ตรงนี้นะฮะรวมแล้ว4คันมีทุกรุ่นเลยนะครับมีทั้ง GR Sport มีทั้ง Hybrid Premium Safety นะฮะหรือจะเป็นตัว Hybrid Premium ธรรมดาและที่สำคัญผมมีตัว Hybrid Smart ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะเข้ามาใหม่อีกประมาณ 4-5 คันราคาเริ่มต้นที่ 600,000 กว่าๆนะครับพี่ๆท่านใดครับที่สนใจนะครับจะเป็นตัว Smart หรือเป็น Hybrid Premium หรือจะเป็น Hybrid Premium Safety นะครับหรือจะเป็น GR Sport เนี่ยพี่ทักเข้ามาหาผมได้เลย แต่ว่าจอดอยู่ตรงนี้นะฮะไม่มี Hybrid Smart นะแต่ว่าพี่สามารถเลื่อนช่องผมไปดูช่องล่างๆได้นะครับวันนี้เอามาให้รับชมแบบตอบโจทย์สุดๆครับ วันนี้ฮะผมอยู่ที่สาขาเสรีไทย 68 เป็นสาขาเดิมนะฮะที่ทำยอดขายถล่มทลายให้ผมก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่ผมจะย้ายไปสาขาสุวินทวงศ์ 46 กลับมาเยือนครับคิดถึงเลยนะฮะแล้วก็เอารถมาจอดฮะถ่ายคลิปให้พี่ได้รับชมกันนะครับทั้งหมดนะฮะ4คันนะครับใครมองหาอยู่ครับเรทดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.29% 3 ปี 1.99 4 ปีนะฮะแล้วก็4แล้วก็ 3.89 7 ปีสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง7 ปีด้วยกันหรือ84 งวดนะครับดอกเบี้ยตอนนี้ฮะไม่ถึง4 บาทแล้วนะครับครอสจอดอยู่นี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 700,000 บาทแต่ผมมีในสต็อกก็คือราคา 600,000 ก็มีนะครับวันนี้จะพารับชมทีละคันเลยใครมองหาคันไหนสามารถแจ้งผมได้นะครับยินดีต้อนรับเลยนะฮะใครที่สนใจอยากจะเข้ามารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์จะเป็นสาขาไหนก็ได้ครับโทรติดต่อหาผมก่อนเดี๋ยวผมจะได้อยู่รอต้อนรับผมจะย้ำอยู่เสมอนะครับว่าซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับซื้อคนที่ดูรถเป็นพี่จะใช้งานรถได้อีกเป็น10 ปีนะฮะซื้อเต็นท์ที่มีมาตรฐานอย่างเพชรยนต์ครับเปิดมา27 ปีนะครับมีการรับประกันที่ดีเยี่ยมแน่นอนครับรับรองว่าได้รถเพชรยนต์ไปไม่ผิดหวังแน่นอนฮะรถสวยพร้อมใช้งานทั้งหมดเลยนะครับมีให้เลือก4คันนะครับสำหรับคอร์สแต่ก็มีในสต็อกอีกเพิ่งเข้ามาเมื่อวานลงเทรลเลอร์มาอีกประมาณ 5-6 คันนะครับอยากได้คันไหนก็แคปหน้าจอมานะครับมาเริ่มกันที่คันแรกครับคันนี้เป็นตัว Hybrid Premium นะครับที่เป็น Hybrid Premium ครับเรามองจากด้านนอกเราก็รู้แล้วนะฮะหนึ่งเลยนะครับจะไม่มีในเรื่องของหลังคาซันรูฟและแหลกหลังคานะครับจะเป็นตัวรองท็อปแต่ลายล้อแม็กเนี่ยพี่จะได้ลายเดียวกันกับตัวท็อปนะครับไฟนะฮะชุดไฟหน้ามาเต็มระบบไม่มีเรดาร์นะตัวนี้มี Adaptive Cruise Control ให้ฟังก์ชันก็ครบพอสมควรครับภายในได้เป็นสีแดงนะครับเดี๋ยวให้ดูราคาก่อนนะครับคันนี้เป็นตัวรองท็อปนะฮะได้เป็นราคา 659,000 นะครับปี 20 ไมล์ 140,000 นะครับไมล์ 140,000 เฉลี่ยใช้งานไปอยู่ประมาณ 20,000 กว่ากิโลนะครับถือว่าไม่เยอะนะครับผ่านการตรวจ รถแล้ว 215 รายการนะครับ มีใบ cer ให้เป็นการตรวจที่ว่าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไหม อันนี้ผมสามารถส่งให้ลูกค้าได้รับชมด้วยนะครับรับชมได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับชุดไฟหน้าเต็มระบบครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับล้อแม็ก two-tone ปัดเงานะฮะยางปี 24 นะครับ ได้ยางปี 24 มาให้แล้วนะครับโยโกฮาม่านะสำหรับตัวนี้ใช้งานได้อีกประมาณ 5-6 ปีด้วยกันนะครับโลโก้ไฮบริดชัดเจนครับนะฮะแล้วก็ไฟ กระจก แท้เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีเปลี่ยนมานะครับ ตัวนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 ที่ได้ตัวไฮบริดนะครับครอสไฮบริดไปใช้งานนะครับ แผง ประตูด้านข้างครับ มีปรับรถออโต้ด้านคนขับครับนะฮะภายในยังแจ่มเลยไมล์140,000พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction มีให้ครบครับแบบนี้ อยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อมา คุณดูนะฮะแป้นเบรกนะครับนี่ เปิดแฟลชนิดนึงครับแป้นเบรกนะครับใช้งานน้อยแสดงว่าคนตัวเล็กใช้งานนะครับใครมองหาอยู่นะครับ รีบเข้ามาจัดนะฮะตัวนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังสีแดงมาให้แล้วนะครับหน้าจอ touch screen เชื่อมต่อพวกบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้แอร์ดิจิตอลออโต้ cruise control มีให้นะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับกระจกเดิมทุกบานด้วยนะครับได้คันนี้ไปยังไงก็ไม่ผิดหวังนะครับสนใจนะครับหยิบมือถือขึ้นมาครับกดเบอร์ 0825713369 ไฟท้ายเป็น Full LED ฝาท้ายเปิดไฟฟ้า ตัวนี้ก็มีให้ครบนะครับคันถัดมาครับคันนี้จะเป็นตัวท็อปเป็น Cross GR Sport นะครับ GR Sport ขออภัยเป็น Cross Hybrid Premium นะครับเป็นตัว Safety ตัว Safety นั่นคือตัวท็อปสุดนะครับท็อปสุดแล้วนะฮะยกเว้นถ้าเกิดว่าจะเป็นตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง GR Sport ที่เพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้นะฮะได้เป็นสีเทาฟ้าแบบนี้เลย มีกล้อง 360 องศานะฮะ มีกล้อง 360 องศา ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับ ใครมองหาอยู่นะฮะผ่านการตรวจเช็ครถมาแล้วนะ 215 รายการจากบริษัทชิคนะครับสคบ 749,000 ไมล์90,000 ปี 2021 ครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000 นิด ๆ เท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็ได้ปี 21 ดอกเบี้ยเริ่มต้น 1.29 สภาพสวยทะเบียน 850 นะครับ ฟังก์ชันครบๆนะฮะ อยากได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ รีบติดต่อมาครับ เซลล์ที่นี่ 50 ท่านครับกำลังแย่งกันขายรถครอสที่อยู่ในสต็อกอยู่นะครับ ใครจองก่อนได้ก่อนครับ ได้เปรียบแน่นอนครับนะฮะล้อแม็ก two-tone ปัดเงาครับตัวนี้นะครับ ในเรื่องของตัวยางดอกยางยังลึกอยู่นะครับ เป็นมิชลินพายเมอร์ซี่แบบนุ่มเงียบนะครับ แบบนุ่มเงียบนะ ปียางปี 25 นะครับ 25 เนี่ยใช้งานได้อีกยาวๆนะฮะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ใครมองหาอยู่นะครับ รีบติดต่อหาผมเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับเหลี่ยมสันกล้อง 360 องศา บนหลังคาพี่จะได้หลังคาสลูปมา มาพร้อมกับ rack หลังคาครับ ส่วนด้านในครับ มีในเรื่องของตัวโทนสีเนี่ยเป็นสีแดงเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่านะครับพี่จะได้Adaptive Cruise Control มาให้นะครับ แบบนี้เลย ถึงจุดหยุดนิ่งครับ มีแจ้งเตือนก่อนการชน ระบบการออกนอกเลนครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ หน้าจอทัชสกรีน แอร์ออโต้ครับนะฮะโอ้โห ให้ครบเลยแป้นเบรกครับนี่ฮะคนตัวเล็กใช้จะเป็นประมาณนี้เบาะไฟฟ้า ด้านคนขับคันนี้ก็มีมาให้แล้ว โครงสร้างเดิมแน่นอนครับนะฮะสนใจคันนี้ครับ หยิบมือถือขึ้นมาครับ กดเบอร์ 0825713369 นะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ นี่ภายในอย่างแจ่มนะครับ ภายในสวยฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นตัวครอสนะฮะจะเปิดไฟฟ้าตั้งแต่รุ่น ไฮบริดพรีเมียมนะครับ แต่ว่าตัวสมาร์ทจะไม่มีนะครับ จะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าภายในนะครับ ฝาท้ายเหมือนกันนะครับ ภายในสวยนะครับ ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระครับ หัวน็อตทุกจุดฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขตะเข็บต่างๆ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเห็นไหมครับ ไม่มีสนิมขึ้นแน่นอนฮะใครมองหาใครชอบคันนี้รีบเข้ามาจัดได้นะครับสำหรับตัวนี้ ราคาดีครับ 749,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000 นิดนิดๆนะฮะสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะครับอ่ะ ไปดูคอร์ส GR ครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่ารุ่นพิเศษนะครับ จะใส่ชุดแต่ง GR Sport มาด้วยนะฮะเป็นตัวท็อปสุดเหมือนกัน ราคา 859 ครับคันนี้ได้เป็นสีดำทะเบียน 4471 นะฮะ ได้เป็นสีดำล้วนนะครับ มีสเกิร์ตหน้าหลังมาให้แล้วเรียบร้อย ชุดไฟหน้าเนี่ยก็แต่งเต็มมาเต็มระบบเลย กระจังหน้าเขาจะเป็นแบบใหม่นะครับเขาจะเป็นแบบ GR Sport เป็นแบบนี้เลยนะครับ มีกล้อง 360 องศา มี Adaptive Cruise Control มีให้ครบครับ มี rack หลังคานะครับ จุดเชื่อมต่อต่างๆ ไม่อ้านะครับ rack หลังคามาพร้อมกับตัวซันรูฟครับ มีมาให้แล้วนะฮะ ดูสคบก่อนนะครับ 859,000 ครับ ไมล์60,000 กิโลปี 23 นะครับ มีให้ครบนะฮะ ล้อแม็กด้านหน้าหลังนะฮะ รอบคันนะครับ เป็นยางมิชลินมาให้แล้วนะฮะ two-tone ปัดเงาขนาด 18 นิ้วครับ มิชลิน Primacy นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ จะได้ปียางปี 23 นะครับ ปี 23 นะฮะ มีมาให้ครับ ใช้งานที่ประมาณ 3-4 ปีนะครับ ยาวๆเลยนะครับ มีกล้อง 360 องศามาให้ นะฮะ ในส่วนภายในครับสวยนะครับ เลขไมล์60,000 พวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multi ครับ มี Cruise Control ที่เป็น Adaptive นะฮะ เฉพาะตัวท็อปนะครับจะมี Adaptive นะครับ แต่ที่เหลือถ้าเป็น Cruise Control อย่างเดียวก็มีตั้งแต่ตัว Smart แล้วนะครับนี่กันสาดมีให้รอบคันนะครับ ใครมองหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์ครับ คันนี้น่าใช้งานอีกหนึ่งคัน Corolla Cross นะครับ Hybrid GR นะฮะ ตัวนี้เซ็นเซอร์มีให้แล้วรอบคันนะครับ คันสุดท้ายครับ คันนี้จะเป็นตัว Hybrid Premium เป็นตัวรองท็อปครับ แต่ได้เป็นโทนสีดำนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสคบก่อนเลยนะฮะ699,000 ไมล์90,000นะครับ ปี 21 ครับนะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 11,000 ปลายนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ตัวโทนสีรถจะเป็นโทนสีดำแบบนี้ครับนะฮะ แล้วก็ได้ในเรื่องของทะเบียน 83 ชุดไฟหน้ามาเต็มระบบแบบนี้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของล้อแม็กครับนะครับ two-tone ปัดเงาฮะนี่สวยมากนะครับ ยางปี 2023 นะครับ ปี 23 นะครับเป็น Bridgestone ครับใช้งานได้ยาวๆนะครับ อยากได้คันนี้ต้องรีบจัดเลยนะครับ เห็นไหมฮะไฟเอากระจกต่างๆนะครับ ชัดเจนครับ ภายในโทนสีแดงนะครับ เมื่อกี้ภายในของ GR มันจะเป็นสีดำเนาะพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับ Cruise Control นะครับ แต่เป็นไม่ใช่ Adaptive ไมล์90,000นะครับขอบ น่าสนใจมากนะสำหรับตัวนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณนะครับ 12,000นะครับ11,000 ปลายนะครับ ได้คอสสีดำคันนี้ไปใช้งาน สนใจคันไหนรีบทักมาครับ วันนี้นะครับผมมาอัปเดตให้พี่ได้รับชมกันแล้วนะฮะเป็นคอสนะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะจะเป็นจอดอยู่ที่ เพชรยนต์นะครับเสรีไทย 68 นะครับ มีให้เลือกมากมายนะครับ อยากได้คันไหนรีบเข้ามาจัดนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะฮะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ